สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับ ช่องจิรพันธ์ฟาร์มครับ เอ่อ วันที่สี่ตุลาคมสองห้าหกสามครับ มื้อนี้ก็ มายกร่องมันครับ เอ่อ โดยผานหก ใบยี่สิบสี่ครับผาน ซี เอ็ม ที ครับกับ ที่ที่สามจุดห้าศูนย์เก้าครับ รับงานตอนแรกครับพี่น้องเพิ่งเลิกโรงเรียนครับ เอ่อ สองไร่ครับพี่น้องงานเพิ่น ว่าจ้างให้มา ไถร่องมันครับเมื่อวานมาพ่วนให้เพิ่นครับสองไร่หน่อยๆครับนี่ เอ่อ ผมก็ นี่ครับยกร่อง ผมใส่ระบบถอยเอาครับ <coughs> เพราะว่า ผมว่ามันหน่อยครับผมยานมันเสียดผมได้ถอยเอา ถ้าผมวนนี่มันมันสิบ่งามครับ ผมถอยเอาครับบ่เฮ็ดแบบนี้บ่มีหม้องเศษครับแบบนี้มันสิไปจบอยู่สุดท้ายพอดีครับบ่มีเศษครับแบบนี้ มันเดือนตุลาครับ ก็ ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้อง ได้เฮ็ดงานแต่ยามมื้อแลงครับยามเว้นไปโรงเรียนครับ ก็เป็นของพี่น้องเจ้าของครับนี่ครับ จากขอบนี่ ไปฮอดเถียงนั่นครับสิได้จักร่องบ่รู้ครับ ยกร่องมันครับ มันสองไร่นี่แหละครับ ครับ <coughs> ผานหกครับ มันไปโค้งไปครับ <laughs> แต่ว่าก็ถือว่า ใสครับสวยงามครับผมใส่ดาบคอนโทรลด้วยครับนี่ ถ้าผมใส่ดาบคอนโทรลนี่ คู่มันมันสิเสมอกันดีครับ คอนโทรลสีว่างนี่ครับนี่ ก็ อันนี้ก็ ผมติดตั้งกล้องไว้นี้นะครับพี่น้องอีกแค่สองลองยังสิเมาครับ ก็แบบนี้ครับพี่น้อง ก็คือผมก็ต้องถอยออกแบบนี้ครับเพราะว่าฮอดเถียงนานี่ครับเพิ่นก็เซาแล้วครับเพิ่นหม้องอื่นเพิ่นสิปลูกผักครับนั่นถ้าเถียงนาเพิ่นสิปลูกผักได้อีกบ่กี่คูครับผมก็เลยถอยเอาครับถ้าเป็นงานอย่างงี้ผมก็สิแหวกกลางละวนครับหรือพี่น้องมีเทคนิคแบบใดก็คอมเมนต์มาได้เลยครับก็ถือว่าผาน ซี เอ็ม ที เอ่อหกใบหกตัวนี้ยี่สิบสี่นิ้วผมก็ให้มันจมตั้งแต่สามผานหลังครับผานที่สี่ยกไปนิดนึงผานที่ห้าผานที่หกร้อยเลยครับนิดนึงครับบ่ให้ใครครับผมก็ใส่ดาวคอนโทรลครับผมตั้งดาวคอนโทรลไว้สีแดงๆครับนั่นมันเสียให้เอ่อระดับดินมันมันสิเสมอกันดีครับถ้าใส่ดาวคอนโทรลเนี่ยถึงรถถึงรถจะโยกแต่ว่าดินกะที่ไถกะเรียบดีครับพี่น้องก็คอมเมนต์หรือว่าเอ่อแนะนำติชมมาได้เด้อครับว่าเป็นจั่งใดครับผมว่าศักยภาพมันสุดยอดครับผมว่ามันบ่บิดไหมครับมันบ่เบี้ยวนี่บักขี้เมาก็ตรงที่ดีเลยครับเนี่ยถือว่าเอ่อใช้ได้บ่ครับพี่น้องหรือว่าจั่งใดก็คอมเมนต์มาได้เลยครับพี่น้องคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว <laughs> มันสิบ่แล้วครับห้าโมงแล้วสิค่ำแล้วเฮ็ดให้เพิ่นครับเอ่อเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ